สวัสดีค่ะ ต่ายน้อยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ภาพรวมดวงนะคะ เป็นไพ่ของ Elle นะคะ ไพ่ Elle ที่จะบอกเราว่าพลังงานของคนแต่ละคนที่เราควรจะ ตัดสินใจเลือกคบกันไปยาวๆ หรือเรียนรู้กันไปเนี่ย คนใดมีแนวโน้มที่จะเข้ากับเรามากที่สุดหรือเคมีเข้ากันนะคะ ให้ต่ายให้นึก1ใบนะคะ ใบแรกจะเป็นคนที่คุณนึกถึงเป็นคนแรก ใบที่2คือ ใบของคนที่คุณนึกถึงหน้าเขาเป็นคนที่2นะคะ ลองเปรียบเทียบกันว่าใบที่1หรือใบที่2นะคะ จะเป็นใครในใจคุณนะคะ เดี๋ยวต่ายเลือกของ ขึ้นมาให้ดู1อันนะคะ เป็นตัวอย่างของต่ายนะคะ1ใบ ค่ะ เรามาดูที่ใบแรกกันนะคะ ใบแรก ใบที่2นะ ใบแรกนี่คือ สิ่งที่คุณได้คือคนที่คุณคิดถึงเนี่ย อาจจะเป็นแฟนเก่าก็ตาม หรือใครก็ตามนะคะ ที่คุณนึกถึงหน้าเขาเนี่ย พลังงานเขาจะเป็นลักษณะที่ว่า ทำให้คุณรู้สึกถึงความแบบอารมณ์เสียเครียดแค้น hateful คือแบบโกรธเคือง อาจจะคบกันได้ในระยะยาวไม่ดีพอนะคะ แต่ในขณะที่ใบที่2นะคะ ก็คือจะทำให้เรารู้สึกว่าเนี่ยแหละ true love รักแท้ของเราเลยนะคะ คนที่คุณคิดถึงเป็นคนที่2เนี่ย หรือว่าภาพในหัวคุณที่เห็นคนคนนี้อยู่กับคนคนแรกเนี่ยนะคะ มันจะเปรียบเทียบได้เลยค่ะว่าพลังงานต่างกันนะคะ ไม่ได้แปลว่าเขาหรือใครไม่ดี แต่เป็นการคำนวณหรือเป็นการที่บอกประเมินผลคร่าวๆนะคะว่า คนแรกที่คุณนึกถึงเนี่ย มันจะมีความรู้สึกว่าขัดแย้งเต็มไปด้วยความโกรธเคืองหรือภาพความทรงจำที่หลอกหลอนอะไรบางอย่าง แต่คน ที่ได้ใบที่2เนี่ยนะคะ ที่เลือกคนที่2ในความคิดในความนึกถึงเนี่ยนะ เขาจะเป็นเหมือนรักแท้ของคุณ คุณจะมีภาพความทรงจำที่ดีขึ้นหรือเป็นรักครั้งใหม่อะไรที่ดีอย่างเงี้ยนะคะ เป็นต้นยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ